มีคำถามจากทางบ้านครับ เข้ามาถามกันเยอะมากในไลฟ์ที่ผมไลฟ์ช่วงที่ผ่านมาเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนโควิดครับว่าถ้าเป็นโรคทางสมองอะไรบางอย่างเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้ไหม และก็ต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรครับ วันนี้ครับผมจะนำสิ่งเหล่านั้นมาให้คำตอบทุกคนเกี่ยวกับโรคสมองกับวัคซีนโควิดครับ โดยในอย่างแรกเลยนะครับก็คือโรคหลอดเลือดสมองครับหรือว่าบางคนเรียกว่าสโตรกครับโรคนี้เนี่ยนะครับก็แบ่งเป็นเส้นเลือดสมองตีบกับเส้นเลือดสมองแตกครับในกลุ่มที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบถ้าคุณได้รับยาชื่อวาฟารินครับซึ่งมักจะกินในผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจห้องบนเต้นสั่นพริ้วหรือโรค เอ เอฟ ครับบวกกับอาการที่มีโรคเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยให้ดูระดับค่า ไอ เอ็น อาร์ เป็นหลักครับถ้า ไอ เอ็น อาร์ ล่าสุดที่คุณเจาะเนี่ยค่าไม่เกินสามคุณสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้อย่างปลอดภัยครับแต่หลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยควรจะเอาสำลีกดบริเวณที่ฉีดวัคซีนประมาณสองนาทีเป็นอย่างน้อยครับแต่ถ้าคุณกินยาป้องกันลิ่มเลือดในกลุ่มใหม่ครับเช่นยาชื่อดาบิกาแทนอพิซาแบนไรวาล็อกซาแบนนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องหยุดยาและสามารถฉีดวัคซีนได้อย่างปลอดภัยเลยครับส่วนในกลุ่มที่เป็นโรคเส้นเลือดสมองแตกนั้นเนี่ยให้ระวังเพียงอย่างเดียวครับก็คือความดันโลหิตครับก่อนฉีดวัคซีนความดันต้องอยู่ในเกณฑ์ปกติจึงฉีดวัคซีนได้ครับ อย่างต่อมาครับก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคไมเกรนลมชักพาร์กินสันอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมนะครับกลุ่มพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องหยุดยาและสามารถฉีดวัคซีนได้อย่างปลอดภัยครับแต่มีข้อแนะนำบางอย่างคือว่าก่อนไปฉีดคืนนั้นคุณควรพักผ่อนให้เพียงพอครับและกินยาต่อเนื่องเพราะว่าถ้าพักผ่อนน้อยมีโอกาสในวันรุ่งขึ้นไมเกรนหรือลมชักอาจจะกำเริบได้และอาจจะไม่ได้ฉีดวัคซีนได้ครับ อย่างที่สามนะครับคือกลุ่มคนที่ต้องกินยากดภูมิอยู่ครับได้แก่โรคเช่นกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ็ม จี ครับโรคปลอกประสาทอักเสบ เอ็น เอ็ม โอ ครับโรคเส้นประสาทอักเสบเรื้อรังนะครับแล้วก็โรคกล้ามเนื้ออักเสบนะครับกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีโรคนะครับที่มีอาการสงบและไม่กำเริบอย่างน้อยสี่สัปดาห์จึงจะฉีดวัคซีนได้นะครับ ในส่วนของยากดภูมิหรือยาสเตียรอยด์ที่คุณกินอยู่นั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องหยุดนะครับสามารถกินต่อเนื่องได้ยกเว้นมียาตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นแบบกินที่ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนเช่นยาเมโทรเทคเซตครับยาตัวนี้เนี่ยหลังจากคุณฉีดวัคซีนนะครับคุณควรจะต้องหยุดอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์หลังจากฉีดวัคซีนนะครับแต่มีข้อควรระวังสำหรับกลุ่มนี้อีกนิดหน่อยครับคือว่าถ้าใครต้องได้รับยากดภูมิทางกระแสเลือดครับควรปรึกษาคุณหมอที่ดูแลก่อนเพื่อการวางแผนก่อนการฉีดวัคซีนและการให้ยาด้วยครับ ในอย่างสุดท้ายนะครับก็คือในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคปลอกประสาทอักเสบ เอ็ม เอส ครับโรคนี้เนี่ยจะต้องได้รับยากดภูมิหลายอย่างครับแล้วก็มีการกดภูมิกันยาวนานครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นโรคนี้คุณควรปรึกษาคุณหมอที่ดูแลก่อนได้รับการฉีดวัคซีนโควิดนะครับ โดยสรุปนะครับโรคทางสมองส่วนใหญ่นั้นสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้อย่างปลอดภัยครับและไม่ต้องหยุดยาอะไรเลยทั้งสิ้นครับยกเว้นยาบางตัวและโรคบางอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับใครที่กำลังดูอยู่นะครับยังมีผู้ป่วยด้านสมองอีกหลายคนที่ยังไม่เข้าถึงข้อมูลดีๆแบบนี้ครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ครับกดแชร์ไปให้ถึงผู้ป่วยโรคสมองด้วยนะครับ